ไงคะ เนี่ยค่ะ หนูแพทริเซียเองนะคะ
ไหนแพทริเซีย
นี่ค่ะ
มองมานี่มองนี่มองไว้นะมองนี่นะมองไว้มองไว้
โอ๊ยมึนหัว
อ่ะพูดคนนี้พูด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 ไปด้วยพูดไปด้วย
เอ่อ คุณสินทรทำแบบ คุณสินทรรับส่วนลดจากบริษัทคู่ค้ามานานมากแล้ว
เอ้าปราณ เอ้าปราณเอ้ยไม่ใช่ปราณโทษทีครับ
วันนี้พี่ชวนเขามาบ้านหนู
ฮะ
ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ใช่นี่นี่ นี่แน่
เล่นอะไรเนี่ย
เล่นละครไงถามได้เล่นอะไร
เอ๊ะพร้อมนะ แล้วก็เราทาให้คนอื่น ข้างนี้บ้าง ก็ทาตัวก็ได้ เออเออเออเอาสิเอาสิ ไปแล้ว หนูน่าจะเชื่อพ่อ เชื่อพี่ทองทา ว่าพี่เป็นแค่ภาพมายา ที่ทีมงานสร้างให้ แล้วหนูอะ แล้วหนูว่าจินตนาถ้าว่างก็ดี ลุงเขาชวนไปทานข้าวที่บ้าน อะไรค่ะขอโทษค่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ เหม็น จริงเหรอ มันเหม็นเหรอ เออเหม็น
เฮ้ย นี่นั่นมาลี
ขอโทษเจ็บไหมอ่ะ ตรงนี้ เนี่ย
ลาก่อน แพทแพทจะขำเองยิ้มทำไม พอลาก่อนปุ๊บวิ่งยิ้มเลย โอ้ย โอเค
มองหน้าพี่สนไหมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สนุกไหมอะคะ
ก็ยังคงรอให้ใครคนหนึ่งเดินเข้ามา ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเจอกันเมื่อไหร แต่ถ้าได้พบจะไม่ปล่อยให้ไปไหนไกลฉันมีคำถามที่เก็บไว้ ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนมา